สวัสดีค่ะ แรงไม่หยุด เอ็ม วี LALISA ของ Lisa BLACKPINK ทะลุ สี่ร้อย ล้านวิว ส่ง แฮชแท็ก LALISA สี่ร้อย เอ็ม ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่ง คลิปนี้มาอัปเดตส่องความร้อนแรงผลงานเพลง LALISA ของ Lisa BLACKPINK บนแพลตฟอร์ม YouTube โดยหลังจากปล่อยมิวสิกวิดีโอ LALISA ออกมาในวันที่ สิบ กันยายน สองพันยี่สิบเอ็ด ในเวลา สิบสาม นาฬิกาตามเวลาประเทศเกาหลี หรือเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย ล่าสุดในวันนี้ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบสอง วาย จี Entertainment ก็ออกมายืนยันว่า มิวสิกวิดีโอสำหรับซิงเกิลเดี่ยวของแรปเปอร์ BLACKPINK LALISA สามารถมียอดวิวผ่าน สี่ร้อย ล้านไปเป็นที่เรียบร้อย ส่งผลให้ลิซ่ากลายเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ที่มียอดวิว สี่ร้อย ล้านเร็วที่สุด ซึ่งใช้เวลาเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วัน สอง ชั่วโมง สี่สิบหก นาทีเท่านั้น นับตั้งแต่เปิดตัววิดีโอ โดยสถิติก่อนหน้านี้ คือมิวสิกวิดีโอโซโล่ของเจนนี่ เพื่อนสมาชิก BLACKPINK ที่เคยทำสถิติไว้ก่อนหน้านี้ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ วัน แอดก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และนี่ค่ะก็เป็นโปสเตอร์ฉลองความสำเร็จจากผลงานเพลง LALISA ที่ทาง วาย จี ปล่อยออกมาให้ชม ซึ่งแน่นอนแฟนๆก็เข้ามาแสดงความเห็นชื่นชม พร้อมส่ง แฮชแท็ก LALISA สี่ร้อย เอ็ม ติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว เพื่อเป็นการสนับสนุนความปัง ทั้งนี้ค่ะ อีกหนึ่งเพลงจากอัลบั้ม LALISA เพลง Money Clip Exclusive Performance Video ในตอนนี้ ก็มียอดวิวผ่าน สามร้อยเก้าสิบแปด ล้านวิวแล้ว อีกแค่ สอง ล้านวิวเท่านั้น ก็จะตาม LALISA ทัน ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดชม กดฟังสนับสนุนน้องกันเยอะๆด้วยนะคะ อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง PAK DANG ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ